ขอให้ลูกหลานเข้าใจตามนั้นนะลูกนะการสวดมนต์เป็นบุญเป็นกุศล การ เป็นการทำสมาธิไปในตัว บางทีจิตก็จะรวมในขณะนั้น หลวงปู่จะเป็นเรื่อย บางทีสวดไปสวดไปสวดไปเย็นเข้าเย็นเข้าเย็นเข้าตัว เหมือนกับลอยขึ้นหยุด เบาไปหมด นี่นี่คือ อำนาจ แห่งการสวดมนต์ เป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะลูกศิษย์ของหลวงพ่อ พุทธานิโย เวลาที่จิตมันเจริญเนี่ย สวดพุทธคุณเฉยอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาเงียบ นั่งอยู่นั้นจนรุ่งสางนู่น สมัยก่อนนี่ที่วัดป่าเขาลิงก็เหมือนกันลูกเนี่ย สวดมนต์นี่ ไม่นานนะลูกเนี่ย พระ จิตรวมแล้ว โยมจิตรวมแล้ว ยิ่งเนี่ยพระหลวงตาแก่ๆนี่ ตะพันงี้จิตรวมแล้วตะปังงี้ สวดมนต์สวดมนต์ไปบางทีนั่งฟังเทศอยู่นี่ จิตรวมแล้ว นั่งอยู่งั้นเนี่ยหลายชั่วโมง นี่คืออำนาจนะลูกนะ อานิสงส์พูดถึงอานิสงส์แห่งการสวดมนต์และอานิสงส์แห่งการฟังธรรมเราต้องเข้าใจด้วย คือดีไปหมดทุกอย่าง ขอให้ทำตามหลักคำสอนด้วยความเคารพเถิด ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีการสวดมนต์ไม่มีการสวดมนต์ภาวนาละกิเลสเลยมันละยังไงอ่ะ แล้วบุก็จะถาม การสวดมนต์นี่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เวลาที่พระเก็บไข้ได้ป่วยก็สวดให้กันฟัง เวลาที่บาสิกาป่วยพระก็ไปสวดให้บาสิกาฟัง จนปิณฑิกเศรษฐีนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ มีพวกเทวดาจะมารับนู่นน่ะระดับไหนล่ะ ไหนบอกว่า อำนาจสวดมนต์ไม่ถึงไม่ถึงที่เพราะว่าจิตใจพวกเราไม่เคารพนี่ เราสวดด้วยความเคารพ สวดได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบิดาผู้เป็นมารดา ปฏิบัติตามคำสอน ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งได้สมาธิอยู่ตลอด ทิฏฐิมานะ ถูกขับไล่ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน บุญกุศลก็เพิ่มพูนพอกพูนด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน เราสังเกตเห็นในฉันนะ ทิฏฐิมานะมาก ใครก็ห้ามสอนละยกเว้นพุทธเจ้า พุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะว่าก็ผมนี่แหละเป็นผู้นำพาออกมาบรรพชา ภาษาลีบุตรก็ไม่ก็สอนไม่ได้ โมคคัลลาก็สอนไม่ได้ ไม่มีใครกล้าสอนเลยเพราะทิฏฐิมานะของนายชนะ ผลสุดท้ายเวลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน สงฆ์ก็ลงทัณฑ์นายชนะที่ ไม่พูดด้วยเวลาเดินมาปั๊บเดินหนีแล้ว อืมเวลาจะมาถามนั่นถามนี่เดินหนีแล้ว เวลาเข้าสังฆกรมสังฆกรรมอะไรก็ไม่พูดด้วย ไม่ให้เข้าด้วยไม่ให้ร่วมด้วยเสียใจที่ วิ่งเข้าไปในป่า ทำให้ทิฏฐิมานะ ลดลงไป เกิดมีดวงตาเห็นธรรมขึ้น เห็นไหมล่ะ ก็ทิฏฐิมานะตัวเดียวอ่ะตัวขวางอัดขวางตามขวางบุญขวางกุศลขวางมรรคขวางผล ถ้าใครทำลายทิฏฐิมานะได้ผู้นั้นก็ได้ได้มรรคได้ผลได้อัดได้ทำ ถ้าใครทำลายทิฏฐิมานะไม่ได้ผู้นั้นก็ได้ปีดได้ผีได้นรกมหาอเวจี ก็เหมือนนี่ ศีลนี่ของพระนี่ ทิฏฐิมานะไหม พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ อสรพิษนะลูกนี่ เงินทองอสรพิษ ห้ามจับ จ่ายใช้สอยห้ามรับแล้วจับจ่ายใช้สอยเหมือนฆราวาสญาติโยม ถ้าจำเป็นต้องรับต้องมีไวยาวัจกรถ้าจำเป็นต้องใช้จ่ายก็ต้องมีไวยาวัจกร ถ้าเกิดเราว่า เขาถวายแล้วก็รับไปเลยเราไม่ได้ขโมยนี่ทิฏฐิมานะไหมน้องปู่จะถามคืนเลย ทิฏฐิมานะหรือไม่ จะขุดดินดายานะลูก ว่าเกิดว่าในนั้นมันมีสัตว์ สัตว์อาจจะตายเพราะเราขุดดินดาหญ้าไม่ใช่น้อยตัว เราไม่ยอม หรือในดินนั้นอาจจะเป็นที่สถิตของพวกกายทิพย์ที่เป็นพวกภูมิเทวา อาจจะอยู่ในนั้นเป็นจุดเป็นจุด นี่จะพวกวิญญงวิญญาณอะไรเขาสถิตอยู่ที่นั่นเพราะในปลายเข็มนี่ไอ้ปลายขนทรายนี่จะมีพวกนี้อยู่เป็นร้อยพร้อมกับบ้านกับปราสาทเขาอะ เราจะว่ายังไงล่ะเขาเราไม่ตาหูหนวกตาบอดนี่เราจะเห็นได้ยังไงพระพุทธเจ้าท่านเห็นนี่ เพราะท่านละทิฏฐิมานะได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เอ้เราไม่ยอมนี่เออคุณดินนะญาเฉยๆจะเป็นไร อยากจะขุดจะขุดไปนี่มีอะไรไหม เงินทองอยากจะจับอยากจะใช้อยากจะจ่ายมีอะไรไหม นั่นน่ะ ก็เขาถวายแล้วนี่ เราไม่ได้ขโมยของใครนี่ ขุดดินดายาก็นี่ในวัดวารามจะขุดทำโน่นทำนี่ จะเป็นอะไรไปปลูกนั่นปลูกนี่เป็นอะไรไปบางทีก็ จะไอ้ทำไอ้ขุดดินเพื่อ ต้องการทำไอ้กุฏิที่พักที่อาศัยนี่เป็นอะไรไป ก็ไม่ได้ไปขุดไปทำลายของคนอื่นนี่ ทิฏฐิมานะไหมล่ะ ทิฏฐิมานะนะลูกนั่นน่ะ ไม่มีคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นไหมล่ะถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนคือพ่อพูดแล้วปั๊บก็ต้องอยู่ตามนั้น อย่าจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง เหมือนฆราวาสญาติโยมนะลูกแล้วก็หยุดปั๊บอ่อนน้อมถ่อมตนปั๊บเลยนี่จิตมันอ่อนแล้วเนี่ย จะขุดดินดาญาตินะลูกครับพ่อ อย่ารับเงินรับทอง ใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมนะลูกครับพ่อ อย่าเทเหล่เทเจียงนะลูกครับ มันก็อ่อนไปหมดนะลูกนั่นแหละทิฏฐิมานะมันก็ถูกเผาถูกทำลาย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยถูกเหยียบไปเรื่อยๆถูกเผาไปเรื่อยๆถูกโค่นไปเรื่อยๆนั่นแหละไอ้พวกเราไม่ยอมเนี่ยอย่าอวดอุตริมนุษยธรรมนะลูก เฮ้อย่าอวดอุตริ อย่าไปทำโน่นทำนี่ ว่าตัวเป็นผู้พิเศษนะลูกต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนพระคิริว ดูพ่อพาทำนี่บิณฑบาตบางวันก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ใส่บาตรให้ ครับครับครับ พ่อว่าแล้วก็ต้องอยู่ตามนั้น ทิฏฐิมานะมันก็ถูกถอนรากถอนโคนถูกเผาไปเรื่อยๆ อันนี้ยอมไหมล่ะพวกเรา ไม่ยอมที่เมื่อมันไม่ยอมก็ทิฏฐิมานะที่ เวลามีครูบาอาจารย์ มาพูดถึงเรื่องธรรมเรื่องวินัยก็เฮ้ย หลวงพ่อน้อยไปเรียนไหม มันมีที่ไปที่มาอยู่มันมีที่หลบที่หลีกอยู่หลีกหายมันเลยหลีกหาเปลี่ยนหาผีเลย นั่นเรื่องของเรื่องนั้น ที่เราจึงไม่ลงหมู่ลงคณะ เรื่อยด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าพ่อเรา นี่แหละผู้ที่ไม่เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ทิฏฐิมานะจึงเพิ่มพูนพอกพูน นี่พวกนี้เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา ดูไปเรื่อยๆลูก ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันมีแต่จมก็จมนะ ดูไปเรื่อยๆดูอะไรล่ะ ดูว่า เราจะช่วยศาสนาได้ขนาดไหน ดูไปเรื่อยๆว่าไอ้พวก เดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนั่น มันจะโค่นมันจะทำลายมันจะเผาศาสนาเราเมื่อไหร่ เราก็เตรียมพร้อม คือพูดง่ายๆว่าไอ้พวกเปรตพวกผีพวกนี้เดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนาเขาจะฆ่าพ่อเราเมื่อไหร่ เมื่อเขาเตรียมกองทัพอธรรมที่จะฆ่าพ่อเราถอนรากถอนโคนพ่อเราเราก็จะเข้าไปขวางไง ดูแลพ่อปกป้องพ่อเท่าที่เราจะทำได้ตามสติกำลังปัญญาของพวกเรา ลูกคงเข้าใจนะ งั้นผู้ที่ถามธรรม ก็สาธุนะลูกนะ มีอะไรที่มันค้างคาในใจไม่มีทางออก ทำนี้แล้ว มันเป็นยังไงความรู้สึกไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ถามมาพ่อก็จะตอบให้เท่าที่พ่อจะตอบได้สิ่งไหนที่เกินกำลังพ่อพ่อก็ไม่ตอบนะ หรือสิ่งไหนที่ตอบแล้ว เกิดแตกแยกสามัคคีไม่อยู่ในธรรมในวินัยพ่อก็ไม่กล้าตอบนะลูกนะอาจจะเรียกเรียกเคียงเคียงลูกคงจะเข้าใจนะก็